บ้านหลักล้านกว่ามันดีจริงเหรอ
แล้วยังอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะไปบุกที่หน้างานให้ดู มาดูเลยว่าโครงสร้างดีจริงป่ะ
จนมาถึงเฟสที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เฟสที่แปดแล้วครับ
ตอนนี้เราจะพามาดูถึงโครงสร้าง ตอนนี้ขยายรับประกันมาอีก
เป็นสิบปี
งบประมาณเท่าไหร่นะครับ
ราคาแค่ล้านต้นๆ
สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถ ฟรี built-in ฟรีแอร์ ฟรีโอน
มีห้องครัว
มีจะให้ดีต้องแถมสาวๆอีกสักคน
มีประตูมีอะไรให้ครบ
เฟสแปดมีทั้งหมดเจ็ดหลัง
เจ็ดหลัง
อันนี้คือที่จอดรถ
ที่จอดรถปูกระเบื้องให้
ปูกระเบื้องด้วย ปูเองกี่บาทครับ
ถ้าไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแน่
ครบ
ก็หิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลย
จริงไหมเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้โอเค
จริงครับ ตอนนี้ยัง โครงสร้างทั้งหมดที่เห็นการรับประกันเนี่ยสิบปี
สิ่งหลังอ่ะ
เวลาก่อเนี่ยเราจะก่อเป็นอิฐซ้อนกันก็คือเขาเรียกว่า super block ก็คือเก็บเสียงได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นก้อนเดียวนี่
สมมติอันเดียวโบ๊ะได้ยินเลย คือเอาหูแนบปุ๊บรู้เลย
ใช่ แล้วถ้าเจาะฝั่งนี้อาจจะทะลุฝั่งนี้ได้นี้
ติดแอร์เพิ่มได้ละปุ๊บก็จะไม่ทะลุ
ใช่ครับตรง แล้วก็ก่อปูนใส่ข้างในก็ไม่ทะลุแล้ว
โอ้ บ้านเดินเข้ามาก็จะเป็นสองห้องนอนนะครับ
เดินเข้ามาตรงนั้นเป็นห้องโถงใช่ครับเป็น
เห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจใช่ไหมครับ
แล้วตกใจอันนี้เพราะเรายังเก็บแต่งรายละเอียดเก็บฉาบแรงนะครับแข็งแรงแน่นอน
พลาสเตอร์มาแปะด่วน
ครับแปะ
จะปูกระเบื้องข้างล่างอีก
<laughs> ตรงนี้ปูกระเบื้องเกรนิโต้หกสิบ
มาดูถึงโครงสร้างแผ่นดินไหวจะได้ไม่ถล่ม
อันนี้ ห้องนอนกว้างสามเมตรคูณสามเมตรหกสิบก่อน
สามเมตร ข้างล่างบ้านนี่เรามีท่อตรงท่อน้ำเลยใช่ไหมครับ
มีอุปกรณ์ท่อน้ำก็มอกทั้งหมด
ให้เดินเนี่ยสองคนเนี่ยเดินได้นะ
มันก็กว้างเมตรยี่สิบเสาก็รอด้วย strength ปูนตามมาตรฐานช่วงของเมตรกว่าๆเนี่ยเราจะทับหลังหนึ่งทีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมีเอ็นตั้งของตรงนี้
ครับ
เพื่อรับน้ำหนักทั้งแผงเนี่ยที่ลงมาสู่ลงสู่คาน
ครับ
ข้างล่างจะเป็นคานบ้านเพื่อไม่ทำให้บ้านเกิดรอยร้าวรอยทรุดต่างๆที่แผ่นดินไหวรับได้ถึงสิบริกเตอร์เลย
อันนี้ถ้าสนใจติดต่อยังไงครับเนี่ย
ก็ติดต่อมาตามหน้าเพจตอนนี้ก็เหลือแค่สี่หลังแล้วมาจองไปแล้วสามหลังลองมาปรึกษาเราได้สินเชื่อทางเราดำเนินการให้ทั้งหมดเพราะบ้านอ่ะมันจะสูงกว่าราคาประเมินราคาประเมินตรงนี้ได้ถึงล้านเจ็ดล้านแปดแต่เราขายบ้านแค่หนึ่งล้านสี่แสนบาท
เพียงเตรียมสามอย่างหนึ่งเตรียมบัตรประชาชนสองก็คือสำเนา book bank และอันที่สามใบรับรองเงินเดือนที่มันเป็นรายรับของเราให้มากกว่าหกเดือนฟรีแลนซ์นะครับเป็นค้าเป็นขายบิลรายรับรายจ่ายก็จะได้เอามาดูแล้วก็ส่งให้กับธนาคารจะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งวันแต่ไวสุดตอนนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงรู้ผลเลยไปดูเฟสเจ็ดล่าสุดก่อนไปได้บ้านเลขที่กับกิ่งได้รั้วแบบบานพับได้ปูกระเบื้องด้านได้หลังคาโรงจอดรถเวลาอยากล้างรถไม่ต้องกลัวมืดเพราะเราไม่ใช่แดกคูล่าสำหรับชาร์จรถ อี วี มีประตูบานเลื่อนกระจกใหญ่ๆติดตั้ง safety มาให้มีมาตรฐานมอกตัวกระเบื้องแกรนิโต built-in วางทีวีพิเศษเฉพาะเดือนนี้แถมผ้าม่านให้ทั้งหลังห้องที่หนึ่งห้องที่สองแล้วก็ห้องน้ำห้องที่หนึ่งถามว่าอีกห้องนึงอยู่ไหนอยู่ในห้อง master room ห้อง master room ห้องนี้นะครับกว้างขวางแถมแอร์ให้หนึ่งตัวห้องน้ำที่ดูเลอะๆตอนนี้ออกมาสวยแบบนี้เลยครับ shower สำหรับอาบน้ำปลั๊กไฟมีทุกห้องบัวขอบประตูซื้อบ้านแล้วไม่มีห้องครัวไม่ได้ถ้าสมมติว่าไม่มีอันเนี้ยมันจะอันตรายมีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำและมิเตอร์น้ำถนนของหน้าบ้านกว้างขวางครับ
โครงการบ้านแสงตะวันเฟสแปดอยู่ถนนเส้นตัดใหม่จากสี่แยกวัดอารันซ้ายมือก่อนถึงโรงแรมชบา เห็นป้ายท่าปลา สี่สิบสี่ แล้วเลี้ยวซ้ายซอยที่สองตรงไปเรื่อยๆเห็นสามแยกเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย ด้านซ้ายจะเป็นเฟสเจ็ดตรงต่อไปด้านขวาจะเป็นเฟสแปดจ้ากำลังหาบ้านหนึ่งหลังลองแวะดูได้เลยครับ